<coughs> แปลกนะเนี่ย ที่วันนี้ชวนมาตรงเนี้ย เอาละ งานเข้าแน่ หน้าแบบนี้ยังไม่ได้กินอะไรสิท่า อ่ะโอเค ล้อเล่นล้อเล่นอะแซวเล่นเฉย
ไม่ได้อยู่ในอารมณ์จะมาฟังเรื่องล้อเล่น
ๆโอเค งั้นมีอะไรก็ลองเล่ามาดิ รู้ป่ะ เขาว่าคนเก่งอะหายาก แต่ที่หายากกว่าคนเก่งคืออะไร
อะไร
คนหาย
อะไรเนี่ย
<laughs> แล้วรู้เปล่าว่านักแสดงคนไหนอะเก่งคณิตศาสตร์
ไม่รู้อะ
ก็นิโคอะ นิโค คิดแม่น <laughs> อ่ะสุดท้าย รู้เปล่าว่าปลาหมึกอะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ชายเพราะมีหนวด
<laughs> เอ้าก็รู้นี่
มันก็ต้องเคยได้ยินมาบ้างเอามาจากในเน็ตทั้งนั้นน่ะ
<laughs> เหรอ อ่า ว่าไง พร้อมจะเล่าให้เราฟังยัง รออยู่นะ เป็นอะไรไปอ่ะ มีอะไรอยากเล่าให้เราฟังไหม
อารมณ์ไม่ดีอ่ะขี้เกียจเล่า
อืม แต่เราอาจช่วยได้นะ
<sighs> นายก็เคยช่วยเราไว้ ได้ เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟัง <sighs> เรากำลังเครียดอ่ะ เพราะมีแอคหลุมในโซเชียลปั่นว่าเราเป็นคนอย่างงู้นอย่างนี้มีแต่เรื่องไม่ดีอ่ะ เหมือนจะอ้างว่าเป็นคนในโรงเรียนเดียวกัน เรายังไม่รู้เลยว่า ต้องทำยังไงดี
ก็เลิกติดตามโซเชียลสิ ง่ายจะตาย
ไม่ได้ยังไงอาชีพเราก็ต้องคอยเช็ค feedback ทุกคนในโซเชียล
อืมแต่ก็อย่าไปให้ค่ามันมากเลย
ถ้าไม่ให้ค่ากับมันก็เป็นไอดอลไม่ได้ ต่วยนี่ไม่รู้อะไรเลย
แล้วที่เขาพูดอะมันจริงไหม
ก็ไม่จริงนะสิ
ถ้างั้นก็อย่าไปแคร์มันมากเลย คนที่ใกล้ชิดเมนก็จะรู้นะว่าความจริงคืออะไร
แต่คนที่ไม่รู้ก็จะรีบตัดสินเราไปก่อน ตัวเองก็คงไม่ชอบ ถ้ามีคนเชื่อในสิ่งที่ตัวไม่ได้ทำจริงอะ
อืม ก็จริงนะ เราเข้าใจแล้วว่าทำไมเธอถึงเครียดอะไอ้เหี้ย มึงมีสิทธิ์อะไรวะมาทำกับคนอื่นแบบเนี้ย
ใช่ไหม
เออ ฟังแล้วของขึ้นว่ะ
ใช่
อยากกระทืบแม่ง
ใช่ เอ้ย เอ้ยใจเย็น คนโดนคือเราไม่ใช่นาย แต่ก็ขอบคุณนะที่โกรธแทนเราอะ
คือมันน่าโกรธจริงอะ งั้นเรามาลองหาตัวคนทำดีไหม
ดีเลย เราว่าต้องเป็นคนในโรงเรียนแน่ๆ ดูจากข่าวที่มันเมคขึ้น เหมือนจะรู้จักสถานที่ในโรงเรียน
แล้วถ้าเจอตัวแล้วจะทำยังไงอะ
ก็อยากอัดอยู่หรอก แต่ทำไม่ได้อะเอาจริงก็แค่อยากรู้ว่าทำไมถึงทำแบบนั้น เราเคยทำอะไรให้หรือเปล่า
โอเค งั้นเรามาหาตัวแอคหลุมนั้นกัน
Love, love, mystery. Love, love, mystery.